ครับก็ใกล้มือมากแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออใกล้แล้ว
<laughs> อาจจะมาผ้า FC ผ้าผีพ่อน้องนะครับ มาฟังน้ำกันว่าพ่อเปลี่ยนแปลงบ่หรือยังจะเน้นตัวเก่าตัวเดิม
เออ
เอาพ่อ
ว่ากัน ว่านั่นกันเน้นเนี่ยกันเน้น
เออ
84
84เอา
แต่ว่าอยู่นี่บ่มี
บ่มีเด้เพิ่มมาใหม่บ่พ่อ
บ่แต่ว่าย่านคำฝันจักสิถือ
ฝันติ
โอ้ฝันดี
บ่คิว
เอา
บ่พ่อ
เอาเขามาบอกเมื่อคืนนี่แหม
โอ้ ฝันมาบอกเมื่อคืนนี่บ่พ่อ
เออ เขาว่า
โอ้
84บนเด้อว่าซั่น
อ่ะ ฝันจังไหนฝันว่าผู้ใดมาบอกหรือจังไหน
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
มาบอก84
อืม
84บนเด้อว่าซั่น
84บน
ว้าย
โอ้
มันแม่นบ่เนาะคิวบ่เนาะบาดนี้เนาะว่า
แต่ว่ามันก็ตรงกับตัวเลขวิ่งของพ่ออยู่เด้พอสีให้วิ่ง 8อ่า
เออ แต่ว่ามันตรง แต่ว่าเอาคือฝันจังซี่ว่า
อืม อ่า บอกตัวเดียวเลยบ่พ่อ
ตัวนึงมันบ่เข้าเลยเจ้าของก็เลยบ่อยากเว้า
อืม
เขาบอกบนล่างพร้อมเด้
เอาบอกเลยพ่อตัวใดบนล่างอืม
เอาเอาบอกโลดพ่อ
เพราะว่าอัน84บน
อ่า
53ล่างว่าซั่น
84บน
มันบอก
ไอ้เลขฝันเนาะพ่อเนาะ
เรียกฝันน่ะ
เลขฝันเดี๋ยวเป็นหยังเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนแยกให้ดอกเนาะแม่เนาะว่านี่เป็นเลขฝัน
อืม
เออแต่ว่าแปลกอยู่เอ้าอีหยังวะคือบ่เคยฝันจัง
อืม โอ้ แต่ว่าไอ้
บอกเป็นตัวไว้เนาะ
อ
อืมื
ม
โอ้บอกทั้งบนทั้งล่างเป็นตัว
เออบอกเป็นล่างพร้อมบอกบนพร้อมดีเลย
โอ้ ครับอืมอืมอืม
ว่าเอ้า โอ้ผมถึงมานอนน้ำหลาน
อ่า
ที่
จ้ะ
พอก็ไปกรีดยางตั้งแต่ตี 1พุ่นเนาะ
อืม ฝันเมื่อคืนนี่บ่พ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่
อืมฝันเมื่อคืนครับ อ่า เป็นเลขความฝันของพ่อสีครับพี่น้องโค้งสุดท้ายเดี๋ยวว่าเราจะเขียนให้นำนะครับเนาะ
อ่า แม่
ว่าอย่างพ่อ เลขความฝันโอ้ฝันบอกบน84ล่าง
เออ53
ล่าง53
โอ้บ่บอกทางงดบนด้วย
เอาพ่อแล้วก็ชุดไอ
นี่
ชุดของไอ้ที่พ่อนี่มีตัวเน้นบ่ชุดที่พ่อให้ไว้นี่
ว่ามันก็นี่ล่ะมันมี85
85ตัวเน้น
85 85
นะครับพ่อ ชุดที่พ่อสีให้ไว้เอาเดี๋ยวไอ้ความฝันเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนพร้อมนะพ่อเนาะ
เออ
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ครับ
โอ้ฝันว่ามีผู้ชายมาบอกติครับ
เออพุทธเฒ่าดอก
ผู้เฒ่าผู้ชาย
แล้วยางมา
อืม แต่ว่าก็บ่แน่เดะมื้อคืนนี่เป็นมื้อคืนวันพระพร้อมเดะ
เนี่ยเราบ่เว้าอีหยังนี้
อืม
ยังมาบอกก็ย่างนี้โลดเอ้า อีหยังวะ เพราะว่าลูกก็มาเว้าสู่ยายฟังเช้า
อืม
เอ้าก็จะฝันคิวว่าล่ะคือเป็นจังซี่
บน84บ่พ่อ
<laughs> ค่ะบ่าวเฒ่ากำลังเขียนให้เนาะความฝันของพ่อสีเนาะค่ะ
เออ
ล่าง53บ่พ่อ
เออร่าง53ไว้
ค่ะ
อืม
เพิ่นว่า
บอกบนบอกล่างผมบ่ดีแม่
อืม
อืมค่ะ
โอ้
ฝันว่าผู้เฒ่ามาบอกเนาะค่ะพ่อเนาะ
เออ
ค่ะฝันบน84ล่าง53โอ
อื้ ม
<laughs>
เอาว่าโอ้แปลกเด้อว่ะ
ครับ อืม อันนี้ความฝันพ่อสีครับพี่น้อง ครับพอดีมาหาพ่อสีเพิ่นโค้งสุดท้ายพ่อเพิ่นว่ามื้อคืนฝันมื้อคืนนี่เนาะพ่อเนาะ
เออฝันเมื่อคืนนี่
ผู้เฒ่ามาบอกครับบอก บนล่างตัวเดียวเลยครับผมบน84ล่าง53แต่ว่า8ก็ตรงกับเลขวิ่งพ่ออยู่นะครับเนาะ
อืม เออ
ครับแต่ว่าชุดล่างนี่พ่อว่าบ่ตรงเอาละชุดที่พ่อสีให้ไว้นี่เน้น85บ่พ่อ
เออเป็นนะ
เน้น85ครับผม เน้นที่85คู่เดียวป่ะครับ
เออเอาคู่เดียวนี่ล่ะ
อืม
อืม
ครับ เน้นที่85นี่ครับชุดที่พ่อสีให้ไว้ต่องวดนะพี่น้องนะครับเนาะชุดนี้เป็นเลขคำนวณพ่อเพิ่นนะครับเนาะเป็นชุด บนล่างนะครับเนาะบนล่างพ่อสีเน้นที่85ครับมี74 82 97 72 81 85นะครับเนาะเอาลมในเด้อพี่น้องครับผม นี่ครับแล้วก็64ตัวกันของพ่อเพิ่น ครับท่านผู้ชม ฝันได้เมื่อคืน
โอ้ฝันได้เมื่อคืนจังบ่บอกตามตัว <laughs> อย่างมาบ่บอก
<laughs> นะพ่อก็ถือว่าตรงกับ84นี่ตรงกับเลขวิ่งตัวเด่นอยู่นะพ่อเนาะ
เออ เออ เออตรงกับเลขวิ่งแม่
ครับ เลขติดพ่อสีคือ6 7 8นะครับเนาะพ่อสีเพิ่นให้วิ่งวิ่ง8เน้นที่8โอ้มัก85คู่เดียวบ่พ่อ
เออมันมาจังซั่นเด้
โอ้มักคู่เดียว อืม โอ้แต่ว่ามาฝันเมื่อคืน
ว่าฝันว่าฝัน84
<laughs>
เพราะมันโอ้ย
อ่า
หายไว้มา
เพิ่นบอกบน84จังซี่เลยติพ่อ
เออ
โอ้
บน 84ล่าง53บ่นี่แม่
ครับ อืม
เว้าแล้วย่างหนีเลยแม่บ่ได้ฮอดถาม
ผู้เฒ่าติครับ
ผู้เฒ่าบ่ได้ฮอดถามซับ
อืม
ไปอาลัด
อืม โอ้
แต่ว่าห่วยโอ้บ่ถือให้ท่านได้ก็ใครบ่นี่
ครับ เนาะพ่อเนาะอืม
ฮะ
ครับเราก็บอกเพิ่นก็บอกบ่หลายโตเด้
ห่วยบอกคนล่างฮอดบนพร้อมบ่นี่แม่
<laughs>
โอ้ย
อ่า ครับกับความฝันเนาะครับพี่น้องเมื่อคืนพ่อสีเพิ่นฝันมื้อนี้ก็วันพระใหญ่เนาะพ่อเนาะ
เออวันพระ
อืม
อืม
มื้อนี้ศีลดับเนาะแม่เนาะมื้อนี้ศีลดับโอ้
แม่นค่ะ ศีลใหญ่ค่ะ
บ่ ฮู้ว่าฮอดวันพระนี่
เออ
ยังงงอยู่บ่เจ้า
ครับ อืมเพิ่น
เพราะว่าใช้บาตรก็ยังโอ้
ครับเพิ่นก็อยากจะมาบอกตัวพ่อเมื่อคืนนี้เนาะ
อืม
ครับเพื่อได้โชคนำเพิ่นอืม ครับ แต่ว่าสูตรพ่อนี่บ่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
บ่
บ่เปลี่ยนแต่ว่าพ่อเพิ่นเน้นให้เด้อครับตัวเน้นคือพ่อเพิ่นเน้นให้อันนี้เอาเบิ่งอีกที่พี่น้องครับมี FC ว่าบ่าวเฒ่าอย่าขยับกล้องดูนะครับเนาะเอาพี่น้อง
แต่ว่ามันก็บ่เคยพลาดจักเที่ยดอกเลขวิ่งน่ะ
ค่ะ
เลขวิ่งพ่อเพิ่นนี่ครับเพิ่นยังยืนยันนะครับเลขติด678ชุดที่พ่อเพิ่นให้ต่องวดครับวิ่ง8นะครับเป็นชุดบนล่างเด้อครับท่านผู้ชมครับ74 72 82 81 97 8เน้นให้ที่85นะครับเนาะกลับบ่พอหรือตรงๆ
พ่ออยากกลับไปนำแน่
กลับไปนำเนาะนะพอเนาะพอมากลับไปนำเด้อครับกลับด้วยนะครับผมกลับด้วยเขียนไว้ให้
ค่ะ
FC พนำกันครับตัวพอ
อืม
มีแต่เขาไปสองคนอ้ายน้อง
ครับ
อืม
ว่าเพื่อฝันดีอยู่
เออ
ให้ที่พ่อ
เอออยู่ให้แม่ครับเพิ่นบอก
หาเพิ่นบอกจะไปนอนว่าจะไปนอนอยู่ให้ที่พ่อเอาแต่ว่านอนอยู่บ้านเพิ่นก็บ่
อ่า <laughs>
เพิ่นได้มาบอกอยู่บ้านนะครับเนาะเอาเลขความฝันของพ่อสีนี่ครับพี่น้องโอ้พ่อเพิ่นว่าคือมาบอกคักบอกแน่เถอะพี่น้องนี่ครับเลขความฝันก่อนคืนวันศีลใหญ่คืนวันนี้แหละครับผมเมื่อคืนนี่ครับมื้อนี้ก็วันศีลใหญ่นี่ครับพ่อเพิ่นว่าผู้เฒ่ามาบอก84บน53ล่างพ่อเพิ่นว่า84ตรงกับเลขวิ่งพ่อเพิ่นอยู่เด้อครับพี่น้องแต่ว่าพ่อเพิ่นว่าเอ๊ะจะบอกบ่ว่าซั่น53มันคือบ่ตรงกับเลขพ่อแท้ว่าซั่นก็เลยว่าบอกโลดพ่อเพราะว่านี่เป็นเลขความฝันนะครับเนาะนี่ครับนี่ชุดนี้เป็นชุดบนล่างของพ่อสีครับโอ้มามื้อนี้พอดีครับพ่อเพิ่นเลยว่าฝันดี
อืม
เออเนาะพ่อ
แต่ว่าห้วยโอ้เป็นจังซี่ก็มีตัว
<laughs>
แต่ก่อนน่ะมันฝันอยู่ว่าสอง
ครับ
ฝันเขามาบอกจังซี่ล่ะอันนี้บนอันนี้ล่างเด้อว่าซั่นเขาบอกอยู่หนทาง
ครับ
อืม
ก็ออกอีหลีล่ะทั้งบนทั้งล่าง
โอ้เคยฝันมาบอกจั่งซี้
บอกแบบนี้ล่ะ
ครับอืม
มันก็ออกอีหลีล่างก็ออกมาปุ๊บก็ถือปุ๊บล่าง
อืม โอ
อืม
โอ้บน้กูจะตีเนาะออกมาก็ถือบนอีหลีเอ้าโอ้ก็ว่าอย่างมันบ่คือเนาะก็แต่ละซื้อหลายโอ้ได้เงินหลายแล้วช่วง
ค่ะ
ครับผมอืมนะครับอ๋อ
นี้ว่าล่างเนาะ
อันนี้ถ้าเก่าบ่ได้บอกเป็นบนเป็นล่าง
เออ
อืม
บอกก็มีแต่ฝันไปเขาบอกอยู่หม้องอื่นก็บ่เป็นจังซี่อันนี้เราแปลกอยู่ดิ
ครับ
แต่ว่าหูเมียมาเอ้าอิหยังวะคือเป็นจังซี่
อ่า โอ
ค่ะ
คือฝันจังซี่
้ เอา
ครับผมท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอเนาะครับกะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขวัญฟ้ากะขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านรวยๆเฮงๆเนาะครับเนาะคลิปนี้ขวัญฟ้า สวัสดีครับ